ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ เป็นโจทย์แนวรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเนี่ยมีความยาวทั้ง 3 ด้านเป็น 479เซนติเมตรจะเห็นว่าด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมนี้เนี่ยมันยาวไม่เท่ากันเลยสักด้านแสดงว่ารูปนี้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับเขาบอกว่าจงหาส่วนสูงอันนี้ขออนุญาตพิมพ์ผิดนะครับ ต้องเป็นส่วนสูงครับไม่ใช่ส่วนหนู เป็นสอเสือ 2ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้เมื่อกำหนดให้ด้านที่ยาวที่สุดเป็นฐานก่อนอื่นครับพูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวขอวาดรูปมาก่อนครับวาดรูปสามเหลี่ยมรูปนี้มาก่อน นะครับ สมมติอันนี้ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้ ถัดมาครับก็ใส่ความยาวด้านให้กับมันก่อน ด้านหนึ่งเนี่ยยาว 4 7 แล้วก็ให้ด้านที่ฐานเนี่ยยาว 9เพราะเขาบอกว่า เมื่อกำหนดให้ด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยเป็นฐานนะครับเขาบอกว่าจงหาส่วนสูงว่าคือเท่าไหร่แล้วก็ลากส่วนสูงมาส่วนสูงเนี่ยคือเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานแบบนี้ครับลากจากจุดยอดปั๊บตรงนี้เส้นสีแดงนะครับมาตั้งฉากกับฐานตรงนี้เป็นส่วนสูงตัว h โอเค ทีนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ เขาบอกว่าจงหาส่วนสูง ใช่ไหมครับเราก็ดูก่อนครับว่าสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า จนจริงๆเนี่ยเราก็ดูว่ารูปนี้เนี่ยมันเกิดเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าใช่ไหมครับเราสามารถใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าได้แล้วมากับประยุกต์กับส่วนสูงได้ พื้นที่การสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าผมเคยสอนแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ผมเคยสอนแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ที่มุมบนขวามือด้านบนได้ มาครับสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือเราจะกำหนด s ก่อน s เนี่ยเราจะนำด้านทั้ง3บวกกันหาร2แล้วสูตรการหาพื้นที่เนี่ยเราจะนำ square root s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c ครับ เราหา s ก่อน s เท่ากับ 4 ด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมครับ4บวก7บวก9นี้คือเราจะหาพื้นที่นะครับ หารด้วย2 4บวก7บวก9จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น20หารด้วย2จะมีค่าเท่ากับ10ที่เรารู้แล้วว่า s มีค่าเท่ากับ10ที่ครับเราจะหาพื้นที่รูปนี้เนี่ย เราจะนำ square root s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c s ก็คือ10คูณ s ลบ a ก็คือ10ลบ a a ก็คือด้านหนึ่งครับลบ4คูณกับ10อีกด้านหนึ่งครับเป็น7คูณ10ลบ7คูณอีกด้านหนึ่งเป็น10ลบ9ที่คิดเลขออกมาครับ จะได้เป็น square root นี้ค่อยๆคิดไป10คูณ6คูณ3คูณ1จะได้เป็น square root 180 โอเคนะครับจริงๆ square root 180เนี่ยเราก็สามารถแทนเป็น6 root 5ได้ ทีนี้เรารู้ครับว่าพื้นที่นี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ6 root 5ซึ่งการหาพื้นที่นี้คือการหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการหาพื้นที่สามเหลี่ยมปกติเนี่ยเราจะนำเศษ1ส่วน2คูณฐานเลยครับฐานก็คือตัวนี้ครับก็คือ9เศษ1ส่วน2คูณ9คูณสูงก็คือคูณ h ตั้งสมการครับเท่ากับ6 root 5อันนี้เรารู้พื้นที่แล้ว เท่ากับ6 root 5ทีนี้ครับเราก็แก้สมการเลยนะครับได้เป็น 4.5h เท่ากับ6 root 5เพราะฉะนั้นครับเรารู้ h ครับเราก็นำ4 root 5เนี่ยไม่ใช่4 root 5 4.5 ไปหาร6 root 5หารด้วย 4.5 นะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะรู้ว่า h เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ4 root 5 4 root 5ส่วน3เห็นไหมครับง่ายมากเลยครับสำหรับการหาส่วนสูงเพราะฉะนั้นเราก็ตอบไหมครับ4 root 5ส่วน3นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี